Wow,
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับร้านซ่อมดีนะครับก็จะพามา เปลี่ยน ลูกปืนนะครับมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ เป็นยังเป็นยังต้องเปลี่ยน ลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง เปิดให้เบิ่งนะครับ นะครับ เสียงดังมากเลย ดังคักดังแน่นะครับ ดังมากนะครับ เนี่ยลูกปืนมัน แตกแล้วนะครับ นะครับ เสียงดังยังสี่แล้วนะครับ ของผู้ใดนะครับที่มีลักษณะเดียวกันนะครับ ที่เสียงดังแบบนี้นะครับก็ ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ถ้าเปลี่ยนบ่เป็นเขาก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ก็ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟออกก่อน อ่าเราก็ต้องถอดชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกออกทั้งเบิดก่อนนะครับ โดยเฉพาะตัวตัวนี้นะครับเราก็ต้องถอดออกคือกันนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ เราจึงสิถอดจานเบรกออกได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นชุดชุดเบรกนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น ตัวรอง แกนนะครับ ตัวรองแกน ถังปั่นแห้งนะครับ ตัวก้านถังนะครับ ก็จะ สุบลงมานี่นะครับรูนี่นะครับ แล้วก็จะมีน็อตล็อกออก น็อตล็อกนะครับ ตัวนี้ต้องถอด ต้องถอดแต่อยู่ด้านในนะครับ ถอด ถอดอยู่ด้านในก่อนนะครับบ่ซั่น มันสิบ่สามารถถอดถังออกได้นะครับ อันนี้ผมถอดถังออกแล้วนะครับ ถอดน็อตตัวเดียวนะครับ น็อตตัวนี้ แล้วก็ถอดถังออกด้านบนนะครับ ของช่อง ถังปั่นแห้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ ถอดสกรูน็อตนะครับคลายสกรูน็อตออก มันจะมีอยู่สาม สามตัวนะครับสำหรับ มอเตอร์ของเครื่อง ซักผ้าเครื่องปั่นแห้ง มอเตอร์ของเครื่องซักผ้านะครับ เป็นมอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับ ของยี่ห้อ แอล จี นะครับ นี่นะครับ แอล จี รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะ พิกัดอยู่ที่ สิบจุดห้า นี่ครับ สิบ อ่า สิบจุดห้า ก็คือซักนะครับ ถังซัก ก็กำลังมันจะหรือน้ำหนักมันนะครับ จะอยู่ที่ สิบกิโลครึ่งนะครับ ปั่นแห้งอยู่ที่ สิบกิโลนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากที่ถอดน็อต ออกแล้วเอา ถอดถังปั้นแห้งออกแล้วนะครับก็ถอดสกรูน็อตออกสามตัวนะครับ ซึ่งซึ่งมันจะติดอยู่กับแกนตัวนี้นะครับ นี่ผมก็ อันนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับถอดออกแล้วก็ยกมอเตอร์ออกมานะครับยกมอเตอร์ออกมา จากนั้นนะครับก็จะ ถอด ชุดน็อตออกนะครับอีกสองตัวนี้นะครับน็อตสองตัวนี้นะครับจะถอดออกนะครับ แล้วก็งัด อ่าเหล็กตัวนี้ออกนะครับ งัดออก เพราะว่ามันจะจะซุบไปซื่อๆนะครับจะซุบไว้ อ่ากับแกนของมอเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะถอด สกรูน็อตยึดจานเบรกออกนะครับก็มีอยู่สามตัวนะครับนี่ครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ นี่ตัวที่สามนะครับนี่ก็ ถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ อ่าค่อยมาถอด น็อตยึด น็อตยึดไอ้ ตัวครอบมอเตอร์นะครับด้านบนกับด้านล่างนะครับมันจะยึดยึดตัวครอบใส่กันซึ่ง ลูกปืนนะครับก็จะมีลูกปืนด้านบนกับลูกปืนด้านล่างจะอยู่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวถอดแล้วก็ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อ่านะครับวิธีการ นะครับถอด น็อต น็อตตัวล็อก ตัวแกนไอ ตัวแกนถังปั้นแห้งนะครับ มันก็จะมี เราควรจะใส่ ตัวทีนะครับนี่ครับ ตัวทีแบบนี้นะครับ มันจังสิขันยึดขันมันจังสิขันออกได้นะครับคลายออกได้ อันนี้ ส่วนมากนะครับที่ใส่นะครับมันก็จะเป็น มีเบอร์แปด เบอร์แปดเบอร์สิบเบอร์สิบสองเบอร์สิบสามนะครับส่วนมากจะอยู่อยู่ที่สามสี่เบอร์นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขั้นแรกเขาก็ต้องคลายตัวในออกก่อนนะครับ น็อตตัวในมันจะใหญ่กว่าตัวนอกนะครับ สำหรับ อันนี้นะครับตัวในก็จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ อ่านี่นะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับหรือสิบสองมิลนะครับ นี่นะครับหมุนตัวในออกก่อนนะครับ เพราะตัวในออกแล้วนะครับ ตัวนอก จะเป็นเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับ แต่ว่าตอนประกอบเขานะครับ ตอนประกอบเขาเราก็ต้องหมุนน็อตเบอร์สิบเขาซะก่อนนะครับ นี่นะครับหมุนให้แน่นแน่นแล้ว ค่อยหมุนน็อตเบอร์สิบสองล็อกอีกเทียหนึ่งนะครับ แต่ว่าหมุนออกนะครับ เวลาหมุนออกก็ต้อง คลายน็อตตัวในออกก่อนนะครับ มันจะสลับกันนะครับ หมุนออกทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้านครับคลายน็อตออกทั้งสองด้าน อ่ะนะครับ จากนั้นนะครับ หาเหล็กนะครับ เนี่ยมางัด ให้งัดสองข้างนะครับ งัดสองฝั่งนะครับ มันถึงจะออกนะครับ อันนี้นะครับ ผมใส่ เหล็กคล้ายๆกับเหล็ก งัดยางรถนะครับ นี่ งัดทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ ต้องงัดทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ทำการ หมุน สกรูน็อตนะครับ ที่ยึดจานเบรกออกนะครับสามตัวนี้นะครับ นี่นะครับสามตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่คลายน็อตออกแล้วนะครับ จานเบรก ออกมาแบบนี้นะครับ ที่นี่นะครับก็จะเหลือแต่ มอเตอร์แล้วนะครับ ที่นี่ มันก็จะมีน็อต ยึด ตัวครอบมอเตอร์นะครับ ด้านบนด้านล่างใส่กันนี่ครับ ตัวนี้ มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับนี่ หนึ่ง สองตัวนี้ สามตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้เราก็ใส่ ตัวที่คือเก่านะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นน็อต แต่ว่านี่ก็จะเป็นน็อตเบอร์เดียวกันนะครับ อันน่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับ เดี๋ยวฉัน หมุนหมุนน็อตออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ถอด ตัวตัวครอบฝาครอบด้านล่างออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทุ่นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ อันนี้ลูกด้านบนนะครับ เนี่ยลองหมุนเบิ้งนะครับ ก็มีเสียงดังแล้วนะครับ นี่ครับ อืม ด้านล่างคือกันนะครับ ด้านล่าง นี่นะครับลูกปืนตัวล่าง มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ต้องตอกออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอกออก แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ซึ่ง ลูกปืนนะครับ มันก็จะมีเบอร์บอกนะครับ นี่ครับ อันนี้หกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ แซด นะครับ หกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ แซด ก็ต้องหาลูกปืนเบอร์นี้นะครับ นี่เบอร์นี้นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ตัวดูดนี่ครับ ใส่ตัวดูดลูกปืนนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถ ไปซื้อได้นะครับ อยู่ที่ พวก อ่าโกบอนเฮานะครับ โกบอนเฮา ตัวละบ่กี่บาทนะครับ นี่นะครับ ใส่ตัวดูดลูกปืนแบบนี้นะครับ ดูดออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกปืนตัวล่างนะครับ นี่ เราถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็บ่มีอย่างหลายนะครับ ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่เราก็แค่ตอกเข้าไปนะครับนี่ ตอกเข้าไปก็จะมีตัวปิ่นล็อกอยู่นะครับ นี่ เราก็แค่ตอกเข้าไปนะครับ แต่ว่าก่อนตอกนะครับเราก็ควรจะ ใส่โซแนกนะครับ ฉีดทำความสะอาดออก ฉีดทำความสะอาดออกก่อนนะครับ พวกคราบสนิมต่างๆนะครับ ต่อไปก็ถอดลูกปืนบนนะครับ นี่ครับก็ถอดด้วยกันนะครับ ก็ใส่ ตัวถอดลูกปืนนะครับ ตัวดูดลูกปืนนะครับ นี่นะครับ เกาะ ดึงขึ้นนะครับ มัน มันก็ออกบ่ยากนะครับ หรือว่าเราจะ หาตัวล็อก ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ตอกก้านมันก็ได้นะครับ นี่ครับ ตอก ตอก ก็ออกคือกันนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ตัวดูดมันจะดีกว่านะครับ อ่า มันก็จังสิบ่เกิดความเสียหายกับ กับแกนนะครับ เอานะครับ อันนี้ก็ตอก ตอกเขานะครับ ตัวนี้จะตอกง่ายนะครับ ตัวลูกปืนล่างนะครับ แค่เขาวางใส่กับ หูของลูกปืนเขาก็เขาก็ตอกลงได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเขาตอกนะครับเขาต้องหา ตัวมาดันไว้นะครับ นี่ อันนี้ผมใส่ ตัวเบรก ตัว ชุดบูทนะครับ ตัว ตัวลูก ที่ใส่เบรกนะครับ ของไอ้ มอเตอร์ปั้นแห้งนะครับ เอามาห้องนะครับ เพราะว่าหูมันใหญ่นะครับ แกนมันกับเขาได้นะครับ ห้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอกลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ จนลูกปืนนะครับ นี่จนลูกปืน จนมาถึงนะครับ มาถึงกับตัวสลักอยู่นี่นะครับ อ่า แล้วจากนั้นนะครับเขาก็ทำการ ประกอบเขาคือเก่านะครับ เอานะครับ หลังจากตอกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอา ลูกปืนตัวล่างนะครับ สวมเข้านะครับ สวมเข้าก้อนนะครับ นี่ครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ ปกติมันก็จะมีแหวนนะครับ ปกติจะมีแหวนห้องก่อนนะครับ แต่ตอนนี้แหวนมัน ถูกสนิมกินแล้วนะครับ นี่นะครับเราใส่แหวน ของมันนะครับ ห้องเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอา ลูกปืนนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ ก็จะลงร่องพอดีนะครับ นี่นะครับ หลังจากใส่ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ สวมเข้ากับชุดข้างบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่ สวมเข้าไปแล้วนะครับ ผมก่อนผมถอดนะครับ ผมก็จะมาร์กไว้ก่อนนะครับ มันจะได้จำง่าย นี่ครับเขาใส่สี มาร์กไว้นะครับ ขีดลงมาพามาไว้นะครับเขาจะเขาจะได้รู้จักว่ามันเอาเข้าด้านใดนะครับ นี่มันจะง่ายเวลาประกอบนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่สวม ชุดข้างบนลงไปเรียบร้อยเขาก็เอาใส่น็อตนะครับ ยึดทั้งสี่ด้านคือเก่านะครับ เอานะครับ หลังจาก ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วก็ มาลองใส่เบิ่งนะครับ ว่ามันจะมันจะเสียงมันจะ ดีขึ้นบ่นะครับ มันจะเงียบบ่นะครับ เดี๋ยวคันยึดน็อตแล้วมาลองเบิ่งนะครับ นะครับ หลังจากประกอบแล้วนะครับ มาลองดูนะครับว่า มันจะดีขึ้นบ่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เอาลูกปืนใหม่นะครับ เปลี่ยน เป็นลูกปืนเก่าคือกันนะครับ แต่ว่า สภาพก็จะดีกว่า ตัวที่ถอดออกนะครับ อ่ามาฟังเสียงเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เงียบลงหลายเติบนะครับเงียบเงียบนี่ เสียงจะเบานะครับตอนแรกนะครับดังอย่างแห้งนะครับ นี่อันนี้ก็เบาลงหลายเติบนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เงียบอีหลีนะครับให้หายก็คือเราต้องสั่ง ซื้อลูกปืนใหม่นะครับ หรือว่าไปตามร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ เขาขายอะไหล่นะครับเขาก็เอาตัวอย่างนะครับเอาตัวอย่างไปซื้อเลยก็ได้ หรือว่าเขาจะ บอกเบอร์นะครับเขาก็จำเอาเบอร์นะครับหรือว่าจดเอานะครับ สำหรับ ลูกปืนเบอร์นี้ก็จะเป็นหกสองศูนย์หนึ่งนะครับ สิเป็น Z ซื่อๆก็ได้นะครับหรือจะเป็น R ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Z นะครับ มันก็จะเป็น แค่ ตัวฝาครอบนะครับฝาครอบลูกปืนนะครับมันจะเป็นเหล็กนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นเหล็ก แต่ถ้าเป็น R นะครับมันก็จะเป็น เป็นยางนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นซีลยางนะครับที่ที่ห้องนะครับ แต่ก็ใส่ได้กันนะครับจำจำเอาง่ายๆก็ได้นะครับจำเอาแต่ หกสองศูนย์หนึ่งนะครับเบอร์หกสองศูนย์หนึ่งนะครับ เราก็สามารถไป ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่นะครับหรือว่า ผมได้ไปซื้อลูกปืน ตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวก็จะมาลองเปลี่ยนให้เบิ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็ รู้สึกว่า จะดีดีขึ้นพอสมควรนะครับเสียงจะจะเงียบขึ้นหลายนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกปืนใหม่นะครับก็คงจะเงียบเลยนะครับจะเงียบเลยนะครับบ่มีเสียง ดัง บ่มีเสียงดังของลูกปืนนะครับ เนี่ยถ้าตัวนี้ก็ ก็เงียบ เงียบขึ้นหลายเติบนะครับ เอานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ สิมีประโยชน์นะครับ ถ้าเรา ไปเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เลยนะครับ อ่ามันก็จะ ราคาแพงนะครับมอเตอร์ใหม่ก็ ลูกหนึ่งก็ห้าหกร้อยได้อยู่นะครับ ถ้าสั่งนะครับหรือถ้าไปซื้อตาม อ่าร้าน ซ่อมทั่วไปก็อาจจะเจ็ดแปดร้อยนะครับซึ่งซึ่งแพงนะครับเราไปซื้อลูกปืนบ่กี่บาทนะครับ ตลับหนึ่งก็ น่าจะบ่บ่เกินร้อยนะครับนี่นะครับ หกสองศูนย์หนึ่งนี่น่าจะบ่เกินร้อยนะครับ ลงทุนสองตัวก็ เอาบ่เกินสองร้อยนะครับ หรืออาจจะ อยู่ราคาประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ เราก็จะลงทุนอยู่ร้อยกว่าบาทนะครับเราก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่าดีกว่าเราไปซื้อมอเตอร์ลูกใหม่นะครับ ก็เป็น ความรู้ไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่ อยากเอาไปลอง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับอ่าลองแก้ปัญหาเบิ่งถ้ามอเตอร์ของ อ่า ถ้ามอเตอร์นะครับของเฮานะครับ มันมีเสียงดังแบบนี้แหละครับ หรือว่าดังแฮงก็นี่นะครับ ก็เอาลองไป ประยุกต์ใส่เบิ่งนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็คงสิมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหยังจังใดนะครับก็ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Dum dum dum
Oh, something.
dum dum.
Oh, oh, oh.